นะครับยิงให้ดูหนึ่งลูก โอ้โห ดูท่าดีใจ เฮ้ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้น้องโชกุนจะมารีวิวของเล่นนะครับทุกคน
อ่านะครับผมของเล่นราคาร้อยกว่าบาท
ใช่ครับ
นะครับผมวันนี้ พ่อเปาสั่งของเล่นมาให้น้องโชกุน ไม่รู้ว่าข้างในเป็นอะไรนะครับผมก่อนที่จะ
ไปดูของเล่นฝากกดติดตาม ช่องน้องโชกุนกับพ่อเปาด้วยนะครับ
อ่านะครับผมฝากกดติดตามช่องน้องโชกุนกับพ่อเปาด้วยนะครับผมวันนี้เดี๋ยวมา รีวิวของเล่นอันใหม่ อ่านะครับผมของเล่นจะเป็นอะไรนะครับผมเดี๋ยวมาแกะกันเลยอ่ะให้น้องโชกุนแกะนะครับ อ่านะครับผมค่อยๆแกะค่อยๆแกะโอ้โหยุงเยอะ <laughs> ยุงมาแล้วนะครับผมอาจจะคลิปอาจจะเร็วหน่อย
ใช่ครับ
โอ้โหโอ้โหใส่ใหญ่เลยอ่ะพ่อช่วยพ่อช่วย
อะไรอ่ะ อุ้ย อุ้ย
อะไรครับ
โกฟุตบอล
โอ้โห เป็นอะไรครับผม
โกฟุตบอล
อ่านะครับผมวันนี้สั่งโกฟุตบอลนะครับในราคาร้อยกว่าบาทนะครับผมมาให้น้องโชกุนนะครับเอาไว้เล่นช่วงปิดเทอมนะครับผม เดี๋ยวไปลองประกอบกันดูนะครับผมว่าจะน่าเล่นขนาดไหนนะครับอ่ะเที่ยวเลย
ชกได้เที่ยวได้
ว้าวมีลูกบอลด้วยอุ้ย อุ้ย
มีมีที่สูบลมลูกบอลด้วย
มีที่อ๋ออันนี้มีที่สูบลม
ลูกบอล
ลูกบอล
เอิมว่าแต่
ที่สูบลมนะครับผมแล้วก็ตัวนี้
คืออะไร
อ๋อตัวนี้เป็นข้อต่อนะครับ
ตรงนี้ไง
อ้าวตาข่ายอยู่ไหนตาข่ายอ๋อตาข่ายอยู่นี่นะครับผมมีตาข่ายมาให้ด้วย นะครับเดี๋ยวเราลองประกอบแล้วก็มาดูนะครับผมว่า มีอะไรให้บ้าง อ่าอันนี้ลูกบอลนะครับอันนี้ตาข่ายอ่าโอ้มีตาข่ายมาให้ด้วย นะครับนี่
สูบลูกบอล
อ่ะ นะครับเดี๋ยวเราลองประกอบนะครับผมน้องโชกุนจะประกอบได้หรือเปล่า นะครับนี่นี่ไง
โอ้
อ๋อตัวนี้เขาก็จะมีวิธีนะครับมีวิธีประกอบให้ด้วย
มีวิธีบอกครับ
ใช่ตรงนี้ไงครับลูกอ๋อนะครับผมมีบอกด้วยว่ากี่เซนติเมตรกี่เซนติเมตรนะครับกี่ด้านด้านเดียว
เออว่าแต่
ว่าแต่
<laughs>
อ่ามันก็มันก็จะมีขนาดสี่สิบสามเซนยี่สิบเจ็ดเซน นะครับสี่สิบสามเซนยี่สิบเจ็ดเซนอ่ะน้องชุนอันดับแรกเราต้องต้องวัดขนาดก่อนอันไหนสี่สิบสามเซน สี่สิบสามเซน
สี่สาม อันนี้
อ่ะอันนี้สี่สิบสาม สี่สิบสามเซนก็เป็นตัวยาวนะครับ
สี่สาม อันนี้ เท่ากัน
แล้วก็จะมียี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดเซนสี่อันนะครับผมสี่สิบสามเซน สี่สิบสามเซนทั้งหมดหกอันนะครับแบบนี้
แล้วก็อันนี้อีก
อ่าแล้วก็จะมีข้อต่อนะครับผมอันนี้อ่าจะมีข้อต่อให้ด้วยนะครับผม
แล้วก็มีตะข่าย
มีตะข่ายด้วยนะครับผมเอาไว้เตะเตะช่วงช่วงเย็นนะครับ
ถ้าไม่มีนี่เดี๋ยวเดี๋ยวฟุตบอลหลุดไปที่อื่นนะครับ
<laughs> เดี๋ยวฟุตบอลหลุดนะครับเดี๋ยวลองประกอบกันเลยน้องโชว์นี่ไง สี่สิบสามเซนนะครับเอาสี่สิบสามเซนมาก่อนสองอันอ่ะน้องคุณถือไว้
สี่สิบ สามเซนสองอัน
อ่าสี่สิบสามเซนสองอันแล้วก็ข้อต่อ
ข้อต่อ
นะครับนี่ไงตรงนี้จะมีข้อต่อตรง
ข้อต่อตรงแล้วก็ประกอบ
นะครับ อ่าต่อมาฝั่งนั้นด้วยต่อมาฝั่งนั้นด้วย อ่าน้องชวนถือไว้นะครับผมถือไว้แบบนี้นะครับผมได้แล้วนะครับ
ได้แล้วหนึ่งชิ้น
ต่อมานะครับผมข้อต่ออ๋อข้อต่องอตัวนี้ครับ
อ๋อ
อ่าน้องชวนต่อ สองฝั่งนะครับต่อสองฝั่ง อ่าตัวนี้อีกนะครับผมสองฝั่ง
แล้วก็ เอามาอีก อันหนึ่ง
นะครับอันนี้เราก็ดูคู่มือด้วยนะครับ
แล้วก็เอากี่เซนติเมตร
ต่อฝั่งนู้นด้วย ใช่
เอากี่เซนติเมตรยี่สิบเจ็ดเซน
อ่ายี่สิบเจ็ดเซนนะครับน้องโชว์ต่อ
ยี่สิบเจ็ดเซนติเมตร
อ่ายี่สิบเจ็ดเซนแล้วก็ฝั่งนู้นนะครับฝั่งนู้นต่อเหมือนกันเลย อ่าเดี๋ยวพ่อเปาจะเป็นคนอ่านให้แล้วให้น้องโชกุนเป็นคนเป็นคนต่อนะครับ
โอ๊ย ประกอบ
อ่าเสียบได้ไหม
เสียบได้
อ่าฝั่งนี้เหมือนกันนะครับ
ฝั่งนี้เป็นงอ
ใช่เป็นงอแล้วก็ยี่สิบ
เจ็ด
ยี่สิบเจ็ดเซนนะครับยี่สิบเจ็ดเซนนะเดี๋ยวเราต้องดูในนี้
ยี่สิบเจ็ดเซนติเมตร
อ่ายี่สิบเจ็ดเซนติเมตร ได้ไหม อ่าโอเค นะครับ อ๋อต่อมาก็เป็นข้อต่อนะครับผมข้อต่อตรงแล้วก็มียี่สิบเจ็ดเซน นะครับตัวนี้อ่าข้อต่อตรงนี่ไง นะครับอ่าข้อต่อตรงสองฝั่ง
ตรง
อ่าสองฝั่งเลยนะครับแล้วก็อ่าเอาตัวยี่สิบเจ็ดเซนมาด้วยเอาตัวยี่สิบเจ็ดเซนมาด้วยอ่าน้องโจต่อ
โอ้ โอ้ ยี่สิบเจ็ดเซน
อ่าหนูต่อฝั่งนู้นน้องโจต่อฝั่งนู้น เอ้ยเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับผม
เริ่มเป็นรูปเป็นร่างโกแล้วนะครับ
อันละร้อยกว่าบาท อ่าเป็นโกแล้วนะครับเอาเอาตัวยี่สิบเจ็ดเซนเอาตัวยี่สิบเจ็ดเซนต่อกันครับอ่าต่อฝั่งนี้ครับ
ต่อไปงอหรือเปล่า
ต่อลงมาครับเออต่อลงมาแบบนี้นะครับผมแล้วก็ ต่อมานะครับผมต่อมาก็จะเป็นตัว อ่าโกงอตัวงอไปด้านหลังครับทีนี้โกก็จะไปด้านหลังนะครับเป็นฐานด้านหลัง อ่าได้ไหม นะครับแล้วก็จะเป็นตัวยี่สิบเจ็ดเซน
ยุงมาแล้ว
จุงมาเลย อ๋อตัวนี้ก็จะเป็นตัวสี่สิบสามเซนนะครับสี่สิบสามเซนไปแบบนี้ครับ อ่าสี่สิบสามเซนไปด้านหลังครับ
โอ้โอ้
อ่าต่อมาอ่า
โอ้ โอ้โอ้
ยี่สิบ ได้ยังครับ นี่แล้วก็จะมีตัวนี้ อิ
โอ้
อืมนะครับได้แล้วอ่ะน้องโชว์ตัวนี้เอาตัวนี้ต่อตัวนี้ต่อครับ
เดี๋ยวเอาอันนี้ออกก่อน
อ่าต่อตอนนะครับนี้ก็จะเป็นตัวต่อกลาง นะครับอ่ะต่อเข้ามา โอ้โห ได้ยังครับ
โอ้โอ้
ได้ยังอ่ะใส่เข้ามาให้ใส่เข้ามาให้ให้แน่นให้แน่นยังแน่นยัง
แน่นแล้ว
อ่านะครับผมได้แล้วนะครับต่อมาก็เป็นการใส่ตาข่ายนะครับตาข่ายตัวนี้
ตะข่ายตะข่ายไม่มีตะข่าย
อ่ะตาข่ายเขาจะใส่กันยังไงทีนี้
เออตะข่ายเขาใส่กันยังไง เจ้า
อ่ะน้องโชว์ นะครับอ่ะถือไปด้านหลังเอาไปด้านหลังก่อน อ่านะครับผมได้แล้วได้แล้วนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวต่อไปเรามาสูบ
ได้โครงแล้ว สุบอล
นะครับสูบลูกฟุตบอลกัน
ขึ้นแล้ว
ยัง
ขึ้นแล้ว
อ่าเหมือนฉีดยาเลยนะครับอ่าน้องโชกุนอ่ะชุบซุบ อ่าเข้าไปอัดเข้าไป อ่าแรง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  แรงแรง โอ้โหโอ้โหโอ้โหได้ไหมครับเอาเอาอีกเอาอีกเอาให้แน่นกว่านี้อีก โอ้โหโอ้โหโอ้โห มาสูบอีกครับเอาให้แน่นเอาให้ลูกใหญ่
โอ้ ยุงกัด
ยุงกัดอ่ะเดี๋ยวพ่อสูบให้ โอ้โหนะครับผมเราก็สูบเข้าไปแบบนี้เลย
มันเป็นแล้วหรือเปล่า
พอยัง
พอแล้ว มันแข็งแล้ว มันแข็งปึ๊ดติ๊กเลย
โอ้โหนะครับผมชุดนี้ก็จะได้เป็นลูกบอลมาด้วยหนึ่งลูกนะครับผมอ่ะลองดู
ได้แล้ว
อ่าลองเตะ
อุ้ยเท่มาก
โอ้โหนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นโกฟุตบอลนะครับผมราคาร้อยกว่าบาทอ่ะ โอ้โห โอ้โหโหดเกินนะครับผมโอ้โหโอ้โหมีล็อกหลบด้วยมีล็อกหลบด้วย โอ้โหโอ้โหล้มนะครับผม นะครับผมตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นโกฟุตบอลนะครับผมราคาร้อยกว่าบาทนะครับซื้อมาให้น้องโชกุนไว้เล่นนะครับผมตัวนี้ก็มีอุปกรณ์มาให้ครบเลยมีที่สูบที่สูบแล้วก็มีลูกบอลเล็กมาให้ด้วยนะครับผมหนึ่งอันแต่ว่าหัวสูบเราก็ต้องมีตัวนี้มาด้วยนะครับผมอ่ะ นะครับผมคลิปนี้ก็ได้ของเล่นมาใหม่อีกหนึ่งอันนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นโกฟุตบอลพร้อมกับลูกบอลนะครับเดี๋ยวเอาไว้เล่นกันช่วงปิดเทอมแบบนี้อ่านะครับผมแบบนี้เลยถ้าใครอยากได้ของเล่นแบบนี้นะครับเอาไปเล่นก็สอบถามเข้ามาได้นะครับผมเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้นะครับผมคลิปนี้น้องโชกุนกับพ่อเปาก็มารีวิวโกฟุตบอลเล็ก ราคาแค่ร้อยกว่าบาทนะครับผมราคาแค่ร้อยกว่าบาทเอาไว้เล่นช่วงนี้นะครับได้ฟุตบอลด้วยแล้วก็ได้ อ่านะครับได้โกพร้อมกับตาข่ายนะครับผมส่วนตัวนี้นะครับสี่จุดนะครับตัวนี้จะเป็นเสานะครับผมเอาไว้เวลาที่เราเอาไปไว้
โก
เอาไปวางกับพื้นหญ้าเราก็สามารถใช้ตัวนี้ตอกล็อกไม่ให้ตัวโกฟุตบอลขยับได้นะครับผมสี่อันนะครับคล้ายๆกับสมอบกนะคล้ายๆกับสมอบกเลยโอเคนะครับผมคลิปนี้นะครับผมยุงเยอะมาก <laughs> น้องชูกับพ่อเปาก็จบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับผมก่อนอื่นยังไงก็ฝากกดติดตามช่อง
น้องโชกุนกับพ่อเปาด้วย
อ่าฝากกดติดตามช่องน้องโชกุนกับพ่อเปาด้วยนะครับผมคลิปนี้ก็รีวิวโกฟุตบอลจิ๋วราคาร้อยกว่าบาทนะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ